จากตำนานบอกกล่าวกันมาว่า เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล อนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรบชนะ มังกยอชวา พระมหาอุปราชของหงสาวดีที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรี ในครั้งนั้น พม่าได้ยกทัพเข้ามาในขอบเขตคันธสีมา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรสผู้เป็นพระอนุชา จึงได้นำทัพไปรับศึกและ ได้ขับช้างเข้าไปอยู่ในวงล้อมของข้าศึก ที่คอยระดมยิงปืนเข้าใส่ โดยที่เหล่าแม่ทัพนายกองวิ่งตามพระองค์มาไม่ทัน หลังจากได้ชัยชนะกลับมา พระองค์ก็จะลงโทษเหล่าทหารเหล่านั้น แต่สมเด็จพระพันรัตน์และคณะสงฆ์ 25 รูป ได้ขอให้อภัยโทษเพื่อประกาศเกียรติของพระองค์ให้กระจรกระจายไปทั่ว